น้องแจ่มไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะ เฮียซื้อสร้อยคอทองคำที่น้องแจ่มอยากไล่มาให้แล้ว เหลียวคืนนี้เฮียจะไปส่งให้ถึงห้องเลยนะจ๊ะ จ้าจ้า
ซื้อทองมาให้ใครคะ
ฮะทองทองทองอะไรซื้อทองให้ใครเหรอจ๊ะเมียจ๋า
และนี่มันอะไรที่มือแกงูเหลือมเหรอ
อุ้ยสร้อยคอทองคำนี่ว่ะ มาอยู่เงี้ยอะไรกันวะ
ตกลงซื้อไปให้ใคร
ก็ซื้อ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 
ว่าไง
เฮียเขาได้เป็นรางวัลจากแคมเปญนักขายของ
ให้
เอ เอส ครับเจ๊
อุ้ย
สวัสดีครับเฮีย สวัสดีครับเจ๊ ผมชินนะครับ เป็นเซลล์จาก เอ เอส ครับ ที่ดูแลร้านเฮียไอนายครับ
แต่เมื่อกี้มันกำลังพูดถึง
พูดถึงของรางวัลที่ได้จากชินเองครับ จะได้มาคุยเรื่องแคมเปญนี้กับเจ๊ถูกต้องแล้วใช่ไหมครับเฮียครับ
แน่นะ
เออ เออเออเออใช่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 โอ้โถหายเองเออเออเออใช่ใช่ใช่
มีอะไร
อ๋อ ก็ตอนนี้แคมเปญนี้มันมีของแจกเยอะ เลยอยากให้เจ๊กับเฮียรู้ รับรองถ้าเกิดรู้นี่ปลื้ม
เฮ้ยมีอะไรบ้างว่าไปแล้วรู้หรอ
อ่ะ ก็ถ้าเกิดเฮียนะครับ เลือกมาทำกลุ่มไซส์ S นะครับ ก็จะมีของรางวัลเยอะเลย
อ่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องคิดเลข กระติกน้ำร้อน หูฟังโซนี่ หรือว่าจะเป็นเครื่องปิ้งขนมปังนะครับ พร้อมเครื่องทำกาแฟอีกด้วยครับเฮียครับ
แค่เนี้ย
โอ้ยไม่แค่นี้ครับเฮียครับ ยังมีอีกเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสกัดน้ำผลไม้ครับ
อ่ะ
หรือว่าจะเป็นไดร์เป่าผมครับ
อ่า
อ่าแต่ถ้าเกิดยังไม่ชอบนะครับ ยังมี Money Top Up ด้วยมูลค่า หนึ่งพันสองร้อย บาท หรือว่า สองพัน บาทให้เลือกอีกเลยครับเฮียครับ
โอ้โหสุดยอดไปเลยอะ
เฮียสุดยอด
พวกก็พูดสุดยอดสุดยอดเนี่ยหรือหรือฟังเป็นอะไรอ่ะ
อ่ะอ่ะสุดยอดก็สุดยอดครับเฮียครับ
อ่า
แต่ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับเฮียครับ เพราะว่าถ้าเกิดเฮียไม่พอใจของรางวัลไซส์ S เนี่ย เฮียสามารถที่จะไปดูของรางวัลไซส์ M ก่อนได้นะครับ เพราะว่าไซส์ M ของเราเนี่ยแบ่งออกเป็นสามระดับ มีตั้งแต่เครื่องดูดฝุ่น กล้องวิดีโอติดรถยนต์ แล้วก็กล้อง Canon ครับ สำหรับกลุ่ม เอ็ม สอง นะครับ เราก็มีของรางวัลเพิ่มเข้ามาครับ ไม่ว่าจะเป็น โนเกีย ห้าศูนย์สาม ครับ
อ่า
แล้วก็ Money Top Up ครับ มูลค่า สามพัน บาทครับเฮีย
โอ้โหสุดยอดไปเลยอะ
เฮียครับ แต่กลุ่ม เอ็ม สาม เนี่ยเจ๋งกว่านั้นนะครับเฮียครับ เพราะว่ามีของรางวัลนั่นก็คือ ทองคำหนึ่งสลึง
ว้าว
รวมถึงเครื่องฟอกอากาศเพิ่มเข้ามาด้วยครับ
สุดยอด
และนอกจากนั้นนะครับ กลุ่ม เอ็ม สาม เนี่ยถ้าเกิดมีผลการดำเนินงานมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ หมายเลขต่อเดือนนะครับ ตั้งแต่มีนาคมจนถึงธันวาคมปลายปีนี้นะครับ เป็นเวลา สิบ เดือนด้วยกัน สามารถที่จะรวมคะแนนแล้วก็นำไปแลกของรางวัลในกลุ่ม แอล หนึ่ง ซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่ของกลุ่มนี้ได้ด้วยครับ แล้วกลุ่มนี้พิเศษอีกครับเฮียครับ ถ้าเกิดมีการดำเนินงานมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ หมายเลขต่อเดือนนะครับ ตั้งแต่เดือนมีนาคมจนถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้นะครับ รวม สิบ เดือน
น่า
สามารถที่จะสะสมคะแนนทั้งหมดครับ เพื่อเป็นแลกของรางวัลในกลุ่มใหญ่กลุ่ม แอล หนึ่ง ได้อีกด้วยครับเฮียครับ
โอ้โหมันสุดยอดจริงๆเลยเนี่ย
มันสุดยอดจริงๆครับเฮียครับ
เป็นไงเจ้าเมียจ๋าของดีๆทั้งนั้นชอบไหมชอบไหม
แต่ว่ามีเด็ดกว่านั้นนะครับเฮียครับเพราะว่ากลุ่มใหญ่สุดของเราครับไซส์
มีเด็กกว่านี้เลย
L ครับ มีทริปท่องเที่ยวต่างประเทศครับ
ต่างประเทศ
นี่ถูกต้องไม่ว่าจะเป็นฮ่องกงครับ
ช้อปปิ้
หรือว่าจะเป็นไต้หวัน
ง
ไต้หวันว่าจะไปหาญาติเออ
อ่าหรือว่าจะเป็นยิ่งกว่านี้ครับ ญี่ปุ่นครับ
ญี่ปุ่นว่าชอบญี่ปุ่น อา โอ อิ มิยาบิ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  อิ มิยาบิ อ้าวคูโบต้ามาได้ยังไงวะเนี่ย
แต่ที่เด็ดที่สุดนะครับเฮีย ก็คือทริปอิตาลีครับ
อิตาลี
อิตาลี
เขาจะไปกินพิซซ่า แล้วเจ๊ต้องทำยังไงบ้างบอกมาเร็วทำยังไง
เงื่อนไขการคิดคะแนนง่ายๆเลยครับเจ๊ครับ ยกตัวอย่างนะครับ ในกลุ่ม S ต้องมีผลดำเนินการขั้นต่ำ สิบ เลขหมายต่อเดือน และยอดรวมทั้ง สาม เดือนต้องได้ตั้งแต่ หกสิบ เลขหมายขึ้นไป ดังนั้นตามตัวอย่างนะครับ ในเดือนที่หนึ่ง ร้านค้าทำได้ สิบ เลขหมาย ถือว่าผ่านเกณฑ์ขั้นต่ำในเดือนที่หนึ่งครับ และในเดือนที่สอง ร้านค้าทำได้อีก สิบ เลขหมาย ก็ถือว่าผ่านเกณฑ์ขั้นต่ำในเดือนที่สองด้วยครับ ดังนั้นในเดือนที่สามนะครับ ร้านจะต้องทำยอดให้ได้ตั้งแต่ สี่สิบ เลขหมายขึ้นไป จึงจะมียอดรวมสะสม หกสิบ เลขหมาย จึงจะผ่านเกณฑ์ครับ สำหรับกลุ่ม M นะครับ ขอยกตัวอย่างกลุ่ม เอ็ม หนึ่ง ร้านค้ามีเป้าหมายอยู่ที่ เจ็ดสิบ เลขหมายต่อเดือน เป้าขั้นต่ำก็จะอยู่ที่ ห้าสิบหก เลขหมายนะครับ ดังนั้นหากในเดือนที่หนึ่ง ร้านค้าทำได้ ห้าสิบหก เลขหมาย ถือว่าผ่านเกณฑ์ขั้นต่ำในเดือนที่หนึ่งครับ และในเดือนที่สอง หากทำได้อีก ห้าสิบหก เลขหมาย ก็ถือว่าผ่านเกณฑ์ขั้นต่ำในเดือนที่สองด้วยครับ ดังนั้นแล้วในเดือนที่สามนะครับ ร้านค้าจะต้องทำยอดให้ได้ เก้าสิบแปด เลขหมายขึ้นไป จึงจะผ่านเกณฑ์ยอดสะสมครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อครบ สาม เดือนครับ สำหรับกลุ่ม L นะครับ ร้านค้าสะสมคะแนนติดต่อกัน สิบ เดือน ซึ่งมีหลักเกณฑ์ในการวัดผลดำเนินการต้องผ่านเกณฑ์ขั้นต่ำ และผลดำเนินงานสะสมครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อครบ สิบ เดือนนะครับ เช่น ยกตัวอย่างในกลุ่ม แอล หนึ่ง นะครับ จะมีเป้าหมาย หนึ่งร้อยห้าสิบ เลขหมายต่อเดือน และมีเป้าขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เลขหมายต่อเดือนนะครับ ดังนั้นหากร้านค้าทำได้ในแต่ละเดือนตั้งแต่เดือนที่หนึ่ง ถึงเดือนที่เก้า อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เลขหมาย ถือว่าผ่านเกณฑ์ขั้นต่ำในแต่ละเดือนนะครับ ซึ่งในเดือนที่สิบ นี้จะต้องทำยอดให้ได้เกิน สี่ร้อยยี่สิบ เลขหมาย จึงจะถือว่ายอดสะสมครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อครบ สิบ เดือนครับ การคำนวณคะแนนสำหรับแลกของรางวัลจะมีดังนี้นะครับ ข้อ หนึ่ง เราจะนับจากผลดำเนินการในการเปิดใช้บริการซิม และมีการเติมเงินภายใน สิบ วัน นับจากวันที่เปิดใช้บริการนะครับ โดยคะแนนที่ได้รับจะแตกต่างกันขึ้นอยู่กับยอดการเติมเงินครับ ข้อที่สองครับ คะแนนได้จากการที่ลูกค้ามีการใช้งานโทรออกหรือ voice นะครับ ตั้งแต่ ห้าสิบ บาทต่อเดือน ร้านค้าจะรับคะแนนเพิ่มอีก ห้า คะแนนต่อเบอร์ครับ ข้อที่สามครับ คะแนนได้จากลูกค้าใช้งาน Data ตั้งแต่ ยี่สิบ บาทต่อเดือน ร้านค้าจะรับคะแนนอีก ห้า คะแนนต่อเบอร์ครับ ข้อที่สี่ครับ ลูกค้าใช้งานถึงสิ้นเดือนที่สี่ โดยผ่านข้อกำหนดการใช้ Voice หรือ Data สาม ใน สี่ เดือน ร้านค้าจะได้รับอีก สิบสอง คะแนนต่อเบอร์ครับ และข้อที่ห้าครับ ลูกค้ามีการสมัครแพ็กเกจเสริมครั้งแรก ร้านค้าก็จะได้คะแนนในแต่ละแพ็กเกจดังนี้ครับ เป็นไงครับเจ๊ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียไปซื้อเสื้อโค้ทให้นะจ๊ะเมียจ๋า
โอ้โห เฮียเฮียเฮียไม่เห่อเลยนะครับเฮียครับ
นี่ อ้าวไรไงเฮียเป็นคนรักเมียเว้ย
อ๋อ
รักเมียของเลียวรักเมียของเลียว
วันนี้หนูจะรอ อย่าลืมเอาทองมาให้ตามสัญญานะคะป๋า จุ๊บจุ๊บ จิ๋มเอง น้อย ไหนบอกรักลูกรักเมียไอ้แก
อย่าลืมนะครับ ถ้าอยากจะไปโรงพยาบาล เอ้ย ถ้าอยากจะไปอิตาลีเหมือนกับเฮียนะครับ อย่าลืมมาร่วมแคมเปญนักขายกับพวกเรา AIS นะครับ ขอบคุณครับ